สวัสดีครับผม kyoyakunch จะได้ไมค์ครับรัก
วันนี้เราไม่ได้ Lucky Block อะไรฮะเออ กูลืมเตรียมชื่อ Lucky Block เลยคือ
เออเหมือนกูจำได้อ่ะ
Lucky Block K
โอ้ยงั้นก็จำง่ายๆด้วย
Lucky Block K ไว้สักอย่างนั่นแหละงั้นเอาเป็นว่าเราเรียก Lucky Block ว่า Lucky Block แปดสีกันเนาะ
มันมีชื่อบอกอยู่นะ
เออมันมีชื่อบอกอยู่แต่กูลืมเออลืมเตรียมมา
กวานกวานเอาหมดเลยนะ diamond gold
อ๋อ
rainbow
อ๋อ rainbow อันนี้อะไร
crazy magic super nether แล้วก็
กูว่าไม่ใช่แน่ๆเอาเป็นว่ามันคือ Lucky Block อ่า K อะไร A มาสักอย่างเนี่ยมันมีชื่ออยู่ทุกคนผมลืมขอโทษทีเดี๋ยวผมแบบเขียนไว้ให้แล้วกันเนาะอันนี้นี่แหละแล้ววันนี้นะครับเราก็สู้กับอะไรแซนคันต้อมเอ่อ keeper อะไรสักอย่างอะไรซึ่งแบบมันอ่านยากมาเลยหรือที่มันแปลว่าผู้รักษาอะไรศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างเนี่ยแปลแล้วกูลืมไปละเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวเนี้ย
คี
skeleton อะไรอ่ะผีเหรอ
Skeleton เวอร์ชันอัปเกรด
เอออัปเกรดเอออัปเกรดก็ได้วันนี้เราอยู่กันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด เนาะเวอร์ชันใหม่นะครับทุกคนไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า เนาะ Lucky Block ก็แบบเออใหม่แหละอันนี้เราเคยเล่นไปแล้วแหละนั้นทุกคนเดี๋ยวผมจำไม่ได้มีของอะไรบ้างมาเดี๋ยวเรามาแลกก่อนเปิดเลยอะอยากให้ไหนให้เลยซึ่งผมรู้ว่าตั้งแต่ผมคบกับบอยมาเนี่ยที่เราเป็นแฟนมาเนี่ยผมรู้ว่าบอยชอบสีอะไรทุกคนนั่นก็คือสีดำนั่นเอง <laughs> ใช่ไหม
ไม่กูชอบสีชมพู
มั่วมึงชอบสีดำเพราะว่าตอนที่มึงวาง
กูชอบชมพู
เพราะว่าตอนที่มันวางถ่ายมึงบอกมึงชอบสีดำ <laughs> อย่ามา
<laughs>
อ่ะเริ่มมาก็เปิดเลยไหนจะได้อะไรกันอุ้ยเออลืมบอกนะเป็นเพชรทองด้วยชอบลืมบอกเลยกูโอ้โหได้ว่าได้เพชรทอง
มับ ของกูดีกว่า
อะไรทำอะไรได้ไว้ไว้ทำอะไรไม่ได้ไว้กากากล่องกูกา
ไม่ไม่ถึงที่กูว่าให้มึงอะของดีกว่า
อ๋อไหนลอง rainbow บ้างสิเห็นบอกว่าเราเปิดเร็วแน่ๆอ้าวโอ้
โอ้
อะไรอ่ะมีกุ้งหูหูโคนี่โคนี่โอ้มันคือในอันไหนอะ obsidian เหรออ๋อ
เฮ้ย เอ้าอันนี้ไม่มีในปกไอ้ที่
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเปิดได้เหรออ้าวว้ายอ้าวโอ้ยโอ้ตกใจหมดอันนี้มีของข้างในด้วยไอไอ
โอ้ย ว้าว
skeleton wither เดี๋ยวเหอะมึงโอเค โอเคเรียบร้อยว้าย
โอ้มันเปิดเองเอาเจทีพีเปิดให้กู
โอ้โหกูได้ anvil มาด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่านะ แต่เห็นว่าว่าเปิดไว้แน่นอนแต่ไม่น่าไว้นะว่าเรามีแปดสิบกล่องเลยนะเว้ย
บอยยังไม่ได้พูดเลยว่าเปิดไวบอยจำได้บครั้งก่อนที่บอยเปิดบัญชามาก
อ๋อเออบอยบอกเปิดช้ามันไม่ใช่เปิดไปแต่
เปิดไวกูงงเลย
เออเมาเมาเมาเอ้ยกูตายแต่กูว่าเราจะพูดไม่ได้คิดแล้วบอกมาเมาเฉยๆนี่นี่ไม่ได้ลักกี้ว่าจริงเลยมะ
ไอ้กินเหล้าประมาณที่บอก
อ้าวอ้าว
อ้าว
อันนี้ของกูใส่ลงนะกูบาเมื่อกี้ได้เป็นเค้ก
แล้วทำไมมันอ๋อ แต่อะไรตัวเนี่ย
ถ้าเราถ้าแต่ละบล็อกมันต่างเลยว่าน่าจะต่างใช่ไหมเออน่าจะต่างแหละอ่าไหนลองเปิดสีดำดูบ้างเพราะว่าบอยวางสีดำให้ผมอ้าวไม่ได้ของดีเลย
บอสหายไปแล้วกูมันก็ปรับผิวปรับผิวกู
อ้าว อ้าวโอ้โหไม่ปรับเออบอยกูหายต้องมาได้สีแบบเออไม่เป็นไรไหนชมพูบ้างชมพูม่วง อ้าวได้เป็นโอ้โหแล้วกูจะฆ่ามันตายไปเนี่ยเออเอาตายเฮ้ยดาบมา หู
อืม
ดาบ Dark Sword ดาบ damage damage สิบเจ็ดนี่ไหน Dark Sword ไม่ขาดเปิดบอกแม่งเลย
กูมีดาบ damage ร้อยสามห้าเลยนะ
ใครเชื่อโง่ๆแล้ว
ถ้ากูมีอ่ะ
ยังไงก็ไม่มีไม่กูไม่เชื่อมึงหรอกเพราะมึงอะหลอกลวงโอ้ ก่อการป้องกันไอวีครบทั้งเซตเลยก่อพิษโอเค ของดีมากอันนี้ดาบเพชร
มั่ว
damage สิบเอ็ด
กูว่ามั่วกูว่ามั่วกูว่ามั่ว
วีไอไอ มา อันนี้โอ๊ย
อ้า
อะไรฮะ
กูได้แต่อะไรวะเนี่ย
<laughs> ได้พวกโจรไงฆ่าโจรได้ทองนะรู้เปล่าฮะนี่เดี๋ยวฆ่าให้ดูเห็นไหมอ้าวได้ที่เราพูดเล่นได้ไม่ได้จริงด้วย
ของกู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 
เอ๊ะเมื่อกี้กูพูดเล่นได้จริงแบบว่าฆ่าได้เพชรได้ทองอ่ะไม่ได้จริงเหรอวะก็มันคือโจรอ่ะ
ได้มาแล้วโอ้
ว้ายอะไร <laughs> ตกใจหมดเลยนี่ มันคือโจรมันก็เลยแบบมีพวกแบบเพชรทองติดตัวทุกคนเพราะว่ามันไปปล้นเข้ามา
โอ้โหกูเครียดว่ะ
สีแดงบ้างสีแดงได้ทองมาเครียดไปไหนได้แต่อะไรฮะ
ได้แต่แบบ
iron golem <laughs> ดูน่าจะเครียดเนาะ
กูได้มาอะไรวะเนี่ย
อ่ะต่อไปอ้าวโอ้โหอันนี้เป็นข้างในมีของทุกคนนี่ไงเอ่อถามว่าเราใช้ไหนบ้างอ่ะกูใช้ธนูเท่านั้นไม่ได้ใช้มึงอะไรฮะมึงเก่งนะมึงคิดว่าอยู่ข้างในแล้วมึงเก่งละเออไอตายอีกแล้วอ๋อมันตาย
ตายละ
<laughs> คลิปนี้เราดูโหดป่ะไม่แน่อาจจะมีคนแถวนี้แพ้เนี่ยโอ้โหเออกูแถมให้สองที
กูจะฆ่ามึง
<laughs> ว้ายอะไรอะอะไรบอยกูอยู่ที่ไหน
สมหน้ากันมึงดูฆ่ากู
อันนี้คืออะไรอ๋ออยู่ใน obsidian กูว่าทำไมมืดโอ้โห Wither มาอีกโอ้ยต่อไป อันนี้โอ้ยระเบิดกล่องดำมันโชคร้ายมันชอบสีดำได้ไงวะเนี่ยดูดีเปิดอู้
แน่นอน
เฮ้ยกล่องดำไม่ดาบมาดาบ red เอ่อ red right saber saber หรือเปล่า saber ถูกแล้วไหน
โอ้ยมึงก็ตีจังเลยแม่กูอยู่เย็นกู
โอ้โห
ยุ่งกูไป
แหมเดี๋ยวถ้ามึงได้ของผมมาตีกูแดดนี่ดิเอ่ออันนี้เป็นโจรเอ้าโจรแม่งใส่นะเขาเรียกว่าไงนะไอใส่กระจกไอใบหน้าเหมือนแบบหายใจแบบในอวกาศ
ชุดออก
อ่ะไม่ได้ของเลยนะดูกูจะได้ดาบอันนี้มึงได้เพชรทองเยอะไหมอุ้ยแมวอ้าย อะไรมึงฮะไอ้กากอะไรมึงฮะมึงกลับมาดินะมึงนี่
เสีย
จะทำเหมือนเก่งแต่ก็กากกับทุกคนผิดหวังผิดหวังโอ้ย Wither อีกแล้ว
ก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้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 
เดี๋ยวก็รู้อะไรเดี๋ยวมึงอะรู้ว่ากูแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว้ายอะไรเนี่ยโอ้โห
อ๋ออะไรวะเนี่ย
อะไร
กูได้แต่อะไรก็ไม่รู้กูเครียด
โอ้โหมึงรวมร่างกันไปเยอะขนาดนี้อ้าย Wither golem ไม่ใช่ Wither golem Wither อะไรเขาเรียกว่าอะไร golem ช่วยกูด้วย
อะไรการที่กูไม่ได้เลยวะกูโคตรงงเลย
เอออันนี้ได้ผลบอยมานี่เป็นกล่องโอ้ยอะไรเนี่ยใครยิงกูอ๋ออีปาไปกระเป๋าก็ไอ้นี่ยังตามมาคุยคุยกูไม่ได้เปิดมึงมาได้มึงจะมาฆ่าทำไมเนี่ยไปฆ่าไอ้บอยดุน เออตายทีก่อนแล้วจะมีสะท้อนเหรออ๋อนี่ไงมีหนามวีอ๋อก่อนเรามีหนามก็คือว่าเวลาใครตีก็โดนหนามเราฆ่าเอ้ยไม่ใช่โดนหนามเราฆ่าโดนหนามเราตามมาทุกคน
ดาบดาบดาบที่ดาบที่
อ้าวโห โอ้โหเพชรทอง
ดาบที่ดาบกูดาบที่ดาบกูจะ damage กระจอกเกินไปเนี่ย
โอ้โห แล้วทำไมกูเก็บทองไม่ได้มาอ๋อเซิร์ชดีเลยดีเลย
ดาบที่ดาบกูดาบที่ดาบกูอีกแล้ว
เออไอ้นี่นี่
ดาบที่ดาบกูอีกแล้ว
อันนี้ดาบเหล็กดาบเหล็ก
ดาบดาบเหล็กดาบเหล็ก
บอยปิด monster หน่อยดิทำไมเซิร์ฟมัน lag ๆวะบอย มัน
กูก็ไม่แหลกเลยนะมึงมั่วแล้ว
แถวนี้มันดู ping ping เฮ้ย แล้วมันจะได้ไอ้บอย มันเปิดได้กล่องขาวไม่หยุดเลยมึงเปิดได้กล่องขาวไม่หยุดเหมือนกันไหมอ้าว
ใช่แล้วกูก็เลยไม่เปิดแม่งหรอก
อ้าวเอออ่ะกูตีมึงสะกิดมึงแค่นี้เดียวไอ้ golem อะไรฮะเอาเหล็กมึงมาเดี๋ยวนี้เออมึงตีกูขึ้นกูตีมึงกลับ เออเอาเหล็กมึงมา
มึงทำร้ายโกเลมที่เป็นฝ่ายดีกันเหรอวะทำไมทำกันวะ
อยู่อยู่มาตีกูกูแค่สกิลไปโดนมันจี๊ดเดียวเองเอาดาบ
มึงเอ้ยมึงมึงก็รู้ป่าวะมึงทำร้ายร่างกายเขาก่อนมึงต้องเป็นฝ่ายผิดดิ
อ้าวเออผิดตลอดเลย งั้นกู
เออมึงก็รู้ตัวเลย
งั้นผมไปเปิดสีขาวแล้วขี้เกียจเปิดเยอะเกิน
แล้วมันเอาการเนี่ยกับซอมบี้ผสมกันได้ไงวะ
อันนี้อะไรวะอ๋อนี่ obsidian อะไรซอมบี้อะไร
นุ่งข้างหลังอ่ะ
ฮะ โอเคเฮ้ยแต่จริงมันน่ารักอยู่นะอันนี้
แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย
ยาได้มาตอนไหนวะผมได้ยามาตอนไหนวะเนี่ยอันนี้อนุภาพ X โอเคธนูเราโคตรโหดเลย อันนี้อะไรโห ไอ้บอย รถ
อะไร
ขี่รถเอ้าขี่รถยนต์ไม่ได้ ดูดูดู
รถรถรถของจริงว่ะ
เออมันมันนั่งไม่ได้อะแต่มันฆ่าได้นะ แล้วมันแล้วมันฆ่าจะได้อะไรมันคือตัวอะไรวะ
กูอยากรู้เออมันคือตัวอะไรวะ
อ่ะ ดูโดนไม่น่าตายแต่ที่แน่มึงอีอีนั่นไอ้ใครนะอีกาเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวก่อน
เท่เขาทำ texture นี้เหรอมึงดู
เออ ว้ายโอ้โหกูมาสี่กล่องหายเกลี้ยงครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าดาบเนี่ยมันเยอะสุดว่ะ อันนี้ดาบบูเบเบอร์เอ้ยไม่ใช่เบเบอร์บูไลเซเบอร์ <laughs> พูดผิดพูดผิดอ่ะเดี๋ยวผมจะรีบเปิดรัวๆแล้ว
มึงเปิดรัวนี่หรอแต่มันเดี๋ยวก็หายหรอกนะ
เออกูรู้ อันนี้ได้เพชรทอง
ว่าแล้วกูไม่เป็นไรกูว่าทำไอ้ไอ้เนี่ย
<laughs> ทุกคนไม่ต้องใส่แล้วว่าเราใช้ pickaxe เปิดเพราะว่าเราต้องใช้ pickaxe เปิดเนาะเพราะว่า lucky block มันต้องใช้ pickaxe เปิดนั่นแหละอ่ะเห็นไหมมันใช้มือขุดไม่ได้
เฮ้ยทำไมทำไมกูเพียงสามรอบเลยนาย
อ้าวเออผิดเองแหละ
กูนายอ่ะลืมละลืมละลืมละนาย
นาย นายนาย
นาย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 
อันนี้เป็นยา potion โอเค โอ้ยไอตัวนี้เออนั่นแหละไอแล้วกูเลมสามตัวมึงสู้มึงไม่ได้นะอีกูจะด่าให้ใช้เหล็กโคตรเยอะเลยอันนี้มึงอยู่กับกูเป็นไงบอย
กูอยู่จากไกลจากมึงมาก
อ๋ออันนี้ดาบเพชรความคมสิบสามอันนี้เราแดงกว่า อันนี้ดาบผมแรงสุดเท่าไหร่
สิบสี่
<laughs> อันนี้สิบสี่เอา
เฮ้ยไม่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 ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้า เอาดีตกลงแรงเท่าไหร่นี่นี่
ร้อยสามห้าร้อยสามห้า
อันนี้กรอบเพชรเหมือนเดิมนะผมไม่เอานะมันน่าจะเออบีเหมือนเดิมแหละเผื่อทุกคนบอกพี่ไม่รู้ว่าไอ้กูรู้ได้อะ เห็นไหมเหมือนอ๋ออ๋อ วี ไอ นี่เออเออได้มาแล้วเหมือนเดิมโอเคไม่เอาทุกคนอ่ะมาใกล้หมดละ ผมแทบไม่ได้เปิดชมพูแล้วผมไม่ค่อยชอบสีชมพูอะไรก็เลยแบบไม่ได้เปิดมันเท่าไหร่
สีชมพูอ่ะจะสวยกูชอบอ่ะ
โอ้ยสีชมพูให้การดูดไอ้ไอ้ protect protection มาว่ะโอเคแต่มันให้มาห้าสิบวิขอบคุณนะ เอ่อ ถ้า pickaxe กูพังกูจะเปิดไงวะเอ้าเมื่อกี้ยาฮิวน่าจะยาฮิวทุกคน อันนี้เป็นธนู dragon bow
แล้วทำไมมันตามเดือดจังวะมึงเป็นใครอ่ะฆาตกรตามเซอร์มันไม่ดีนะเว้ยกูจะกูจะเจ๊
อ๋อ น่าจะได้อยู่ อันนี้เป็นตัวเสกโอ้โหแล้วมันเสกโอ้ยกูละเครียดกล่องแดงบ้างเอาจริงกูว่ากล่องแดงสวยนะบอยเออ
ไม่สวยอ่ะชมพู
เอา อย่างนี้ก็ระเบิดหายวันนี้ lucky block กูโอ้โห
ชมพูชมพูกับดำสวย
เออเฮ้ยไปหาตีมันมัน
กูเหลือ กูเหลืออีก ยี่สิบหกนะ
ตอนนี้กูเหลือเอ่อเก้ากล่องสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยทำไมมึงเหลือ
<laughs>
เดียววะมึงมาใครอ่ะ
ก็กูว่างรัวๆไงนี่ดิไม่ได้ช้าหรอกนะโอ้โหจบแล้วช้าผิดหวังว่ะ
อ๋อ โอเคโอเค โอเคโอเคโอ้โหมึงลองมาเทียบกันไหม
<laughs> ไม่ตายมาโอ้ยกูไม่อยู่แล้วโอ้โหแล้วโอ้มันอยู่ใกล้ๆกูนี่หว่ากูว่าเสียงอะไรโอ้ยแต่โจรมึงจะมาเล็กนะ ไม่ร้องไห้เฮ้ยกูไม่เปิดมอเตอร์แล้วปิดไปเลยไม่ไหวแล้วเฮ้ยสลามเออดีแล้วกูปิดไปนะ มา
สลามที่แบบเขาไว้เล่นกันปะ
ไม่ใช่ ฮะ
ขำขำแห้งทำไม
อะอะไรวะ อยู่ก็เปิดแล้วก็ระเบิดอ่ะเอออ่ะหมดแล้วบอยอันนี้ของบอยอ่ะกูเปิดแล้วมันบอกไม่เอา โอ้โห เอ่อ อันนี้ดาบเหล็กไม่เอา ได้ lucky block เพิ่มมาสองอัน ได้เป็นเออไม่ได้เลยอ๋อได้มาอีกฟรีโอ้โหได้ฟรีมาอีกสามกล่องอ่ะ
โอ้กูได้มาเต็มเลย
อันนี้เป็น potion โอเคอ่ะหมดแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปรอพี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะขอแล้วก็นับเพชรทองดีกว่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือซีก็หมดแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคมาผมกล่องซ้ายเหมือนเดิมซึ่งทำไมกูรู้สึกว่าแรกกูน้อยจังวะกูจำได้ว่ากูได้แร่มาเยอะมากเลยนะทำไมมันมีน้อยจังวะ โอ้โหมึงไม่ต้องใส่แล้วพอกูแพ้แล้วไอ้อ๋อนี่ไงบล็อกทองเออกูพลาดอ่ะเออใส่ไม่ก็ <laughs> นิดเดียวนี่แหละ เฮ้ยอ่ะมาทุกคนมาเดี๋ยวจัดของแล้วก็สู้กันเลยเอ้ยเดี๋ยวสู้กับบอสเอ้ยสู้กันเองก่อนไหมเออสู้กับบอสดีกว่าอยากรู้สู้กับบอสด้วยเป็นไงฮะอีเตอร์หกสิบสี่อัน ถือแล้วก็ใส่ในตัวอ๋อกิน buff รอเลยอันนี้ผมกินสักขวดหนึ่งละกันอ่ะกิน buff เลยมีไหม
ไม่มี
อ่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผมเสกนะหนึ่งสอง ปึ๊บโอเคมาอ้าว <laughs> กู
นาพีฟู
เออไปปลอดภัยไปอยู่เป็นปึ้งอ่ะปรับ hard ไปเลยมาแล้วก็เสกกันเลยมามาแล้วบอสไหนจะโหดแค่ไหนกัน
เฮ้ยมันมันยิงแล้วเอ้ยเปิดโอ้โหแล้วมันลงแล้วมันลง
โอ้โหแค่ยิงแค่เนี้ยนะแต่จริงๆมันมี skill บอสได้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองมาใช้ skill ก่อนมันจะใช้ตอนไหนวะ skill ไม่ใช้อ่ะ
ว่ามันจะใช้ตอนตอนมึงเผลอเว้ยเขาดู
อ่ะผมลองปรับไปตอนกลางคืนดูนะไหนมันจะใช้ปะวะไม่เห็นใช้เลย งั้นเช้า
ตอนเช้ามันก็ใช้นะ
ตัวนี้เราบอกอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ตายไปก่อนอ่ะนี่ skill มันนี่ไงใช้แล้วใช่วะ
มาอ๋อ
อ้าว
เฮ้ย
ฮะ
แปลงร่างแปลงร่างเหรอ
ใช่เหรออะไรมองลงข้างล่างมองทำไม ฮะ หู ทำอะไรอ่ะฮะไม่ใช่
ตีไปเลยอ่ะ
อ้าวอ๋อโห โคตรเท่อ่ะงั้นเรารอสักสองตัวแล้วกันอ่ะมาบอยดูอีกรอบหนึ่งสองตัว
คนละตัวคนละตัวเลยล่ะคนละตัวมาล่ะ
เออ คนละตัวไปเลย อันนั้นลอยฟ้าไม่รู้ อ่ะ มันไม่ใช่ skill มันวะ คือมันใช้มันมี skill มันอยู่ทุกคนแต่มันไม่ใช้เลยอะไรวะงงเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้ยาเออนี่ไงใช้แล้วใช้แล้วนี่ไงเห็นไหมเริ่มใช้แล้ว
แต่แล้วจะแต่จริงมันยิงธนูเป็นรัวๆได้นะ
อ๋อเออมันยิงได้ไง อ่ะตายหมดแล้วใช่ไหมโอเคตายหมดแล้ว โหจบแล้วถือว่าบอลบอลโคตรกายแล้วตรงๆมาเดี๋ยวต่อไปสู่เราทุกคนมากิน buff เลยโอเคเสร็จแล้วพร้อมยัง
เอามาแล้ว
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยมึงมา กรอบเพชรมึงหนามวีใช่ปะฮะ
อย่า
อ๋อโอ้โหธนูกูยิงไม่โดนสักดอกโอเค
เจ็บดิเจ็บดิมึงเจ็บดิมึงเจ็บดิมึง
ทีนี้ตัวมันก็เรืองแสงแล้วเออวายโกงตีก่อนโกงไม่นับไม่นับตีก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
เออ เออโอ้ดาบเดียวกันดิใช่ไหม
ได้แล้ว
อ๋อไอ้ดาบเขาเรียกว่าไงนะดาบ dark อะไรนะลืม
ดักสวอต
เอออ้าวทำไมมันกาดเลยวะเพราะกูมี buff แข็งแกร่งเหรอ
ไม่มีบัฟ ไม่มีบัฟอะไรเลย
แต่ buff มันแข็งความแข็งแกร่งสองเองนะ
มึงก็มึงมีมึงมีมึงมีกับกูมึงก็ได้ไม่แล้วกูเนี่ย
อ้าวโอเคเย้ชนะโอเค
แต่ก็ไม่ได้เป็นก็ไม่ได้ก็แบบเรื่องแรกเราก็ชนะขาดลอยเลย
ยา โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็ชนะกับบอยไปส่วนนับแรกแล้วก็แพ้ไปส่วนบอยก็ชนะไปเช่นเคยเนาะ
ก็สวัสดีผมชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ดิฉันไว้คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย